ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mac Factory ในรูปแบบไลฟ์สดครับ ก็ ไลฟ์ ถูกไหมครับ เราจะทำการไลฟ์ กลับมาหรือยัง อ่ะ กลับมาแล้ว ไม่รู้ว่าถึงขั้นตอนไหนครับ เพราะว่า อ่า มันกระตุกไปสักพักหนึ่งก็ เรามาทักทายกันใหม่ครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mac Factory ในแบบไลฟ์สดครับ ก็ต้องขอบอกว่าเราได้ห่างหายไป ติดโควิด เพราะติดโควิดแล้วอ่ะ ในช่วงที่เป็นไข้ก็ไม่ได้มีแรง จะมาพูดอะไร หลังจากหายแล้วนะฮะ มันก็เกิดอาการเหมือนกับว่าเรายังเสียงแหบพูดนานไม่ได้ ก็จะ เจ็บคอและไอ ทีนี้หลังจากช่วงนั้นก็เหมือนกับว่า เหมือนเจ็บอ่อนๆแอดๆมาตลอดอ่ะ ก็หลังจากว่า มา ครับปวดหลังได้ สองสาม วันปุ๊บ ณ ขณะนี้รู้สึกว่าเหมือนต้นคอ มัน เรื้อรัง อาจ อาจจะเป็นด้วยพิษไข้ แล้วก็ลามมา ได้ครับ ยังคงอยู่กับ ลา เป็น ก็เป็นแอลบริกตัว ชมภาพหน้ากล่องกันก่อนเลยครับสำหรับภาพหน้าวันนี้เรามาดูกับ Kamen Rider Double ครับที่มีการติดปีก ซึ่งหกมีทั้งหมดหกปีกครับ โดยกล่องจะมาในโทนสีฟ้า เป็นหลักเลยครับ ด้านข้างกล่องก็มีหัว อ่ะกลับมาแล้วหมุนไปพักไม่รู้ว่าในช่วงที่ว่าแกะถุงเนี่ย ในกล่องของคูก้าเนี่ยดูครับเป็นใบแมนนวลทั้งหมดในเซตนี้มารวมร่างกันเป็น อ่า ซึ่งเรียกว่าเป็นความลับสวรรค์เลยก็ว่าได้ครับ ไม่รู้ว่า ได้ทั้งหมด มารวมหนึ่งลำได้อ่าก็เลย คิดว่าเป็นความลับสวรรค์ก็เจอแค่ในกล่องคูครับที่ใบใบแมนนวล ผมอ่ะ ร่างแล้วอ่ะ ร่างปัจจุบันของเราก่อน นี่ฮะก็จะถูกใส่ซองมาแบบนี้เลย ผมก็จะฉีกเลยนะครับ ขอปรับมุมกล้องนิดนึงอ่า ค้างอีกแล้ว อ่ะ มาแล้ว ฮะ อืม ตุยแล้ว วันนี้เขา figure ก่อนเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าวันนี้เน็ตกระตุกบ่อยมาก แล้วก็ทำให้เหมือนกับว่า ผมก็ไม่ค่อยได้ดูหน้าจอว่ามันออนไลน์อยู่ไหม ทำให้บางช่วงบางตอนอาจจะขาดหายไปบ้างนะครับ ก็คงไม่ใช่สาระสำคัญใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าถึงขาดหายไปเราก็ดูรู้เรื่องอยู่ดี เพราะว่าเราไม่ได้มานั่งฟังงานวิชาการที่จะต้องเอาไป อสอบอยู่ครับ เรามาดูในเรื่องของความบันเทิงครับ อ่าแล้วก็ได้ตัว figure มาจะเห็นว่า figure เนี่ยทำค่อนข้างที่ค่อนข้างจะละเอียดมากนำไปวางกับพวก Mega Box ของ Bandai ที่ออกมาก่อนหน้านี้ได้อย่างเลยนะ อ่ะกลับกลับมาก็รู้สึกว่ามาก็รู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตมัน เฮ้เอายังไงดี ก็ขอลาไปก่อนแต่ กระตุกแล้วกระตุกอีกอ่าสวัสดีครับ